อ่า ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโตมร ศุขปรีชาครับ
ครับสราวุธเฮงสวัสดิ์ครับ
ทีปกรณ์วุฒิพิทยามงคลครับ
แล้วก็นี่คือรายการ ยี่สิบ นะครับผม
สามสิบ
สี่สิบครับ
ครับ
ครับ
ได้ข่าวเรื่องฮิตเลอร์ปะ
อืมได้ข่าวมาครับ
ฮิตเลอร์เกี่ยวพันยังไงกับจักรยานอ่า
เยอรมันเป็นประเทศที่คิดค้นจักรยาน
อื
เออ
อื
ม
ม
ครับ แล้วไงครับ
ซึ่งมันเกี่ยวพันกับภูเขาไฟระเบิดที่อินโดนีเซีย
โอ้
ยังไงครับ
อันนี้จริงนะ
เหรอครับยังไงครับยังไงครับ
คือจักรยานมันอาจจะเคยมีมาก่อนหน้านี้แต่ว่าจักรยานที่มันที่มันมีหลักฐานว่ามีการคิดค้นจักรยานที่ได้คือประมาณปี พันแปดร้อย กว่าๆนี่แหละคือมันมีภูเขาไฟระเบิด
อืม
ภูเขาไฟแทมโบราที่อินโดนีเซียมันระเบิด
อืม
อ่า
ภูเขาไฟมันระเบิดใช่ไหมมันก็เกิด
อ่า
ฤดูหนาวภูเขาไฟ
ครับ
คือมันเป็นการระเบิดที่มันใหญ่มาก แล้วก็เถ้าอะไรมันก็ไปปกคลุมโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรายาวด้วย
แล้วก็ แล้วก็ในยุโรปเนี่ยมันมันมีมันมีมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่า แต่ละประเทศเนี่ยมันมันได้รับผลกระทบจากไอ้ภูเขาไฟอันนี้หมดเลย
โอ
ค้รับ
เป็นเวลาแบบว่าสองปีอะไรเงี้ยครับหลายปีอะไรเงี้ยก็คือว่าส่วนเยอรมันเนี่ย เอ่อพวกวัวควายคือไม่มันไม่พืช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 ผลเขาเรียกว่าอะไร crop นี่คืออะไร
อ่า
เอ่อ
ไร่ พืชไร่
อ่า
พืชไร่ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันมันไม่ได้ผล
อ่า
ทำให้วัวควายอะไรเงี้ยมันไม่มีอาหารกิน
อ่า
มันก็เลยมีล้มตายอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องคิดยานพาหนะที่เอามาแทนการใช้รถม้า
โอ
แล้วก็เลยเกิดการคิดรถจักรยานขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว
้ โอ้โหนี่มันอิทัปปัจจยตามากเลยนะครับ
อืม ใช่ไหมเพราะว่าที่เยอรมัน อินโดนีเซียเป็นตัว
อื ม
ทำให้เกิดจักรยานขึ้นมา
อืมหลังจากเกิดจักรยานขึ้นมาแล้วจักรยานก็เดินทางมาถึงเมืองไทย
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าไงเออในเรื่องสี่แผ่นดินเงี้ย
ครับ อืม ครับผมครับ
ได้อ่านบ้าที่แบบแม่พลอยไปขอจักรยานจากเสด็จอะ
โอ
แต่เสด็จก็
้
คือจักรยานมันแพงไง
อืม
อ่า
เออแล้วก็ตอนหลังก็เห็นอยากได้มากคือ แม่ชอยเนี่ยก็มีที่บ้านก็เอาจักรยานมาให้ให้ขี่ใช่ป่ะแต่พลอยเนี่ยไม่มีคือเป็นลูกเป็นลูกเมียน้อยอ่ะเออ
ครับ ครับ อ่า
เออ
ถ้าเกิดจะเอาจักรยานมาให้ก็ไม่มีใครเอามาให้อย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แต่ว่าเสด็จเนี่ยโปรดพลอยมาก
อืม
แล้วก็ในในตอนตอนหลังเนี่ยเสด็จก็เลยบอกว่าอ้าว ข้าก็เบื่อละจักรยานเอ็งเอาของข้าไปใช้เถอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ครับผมครับ
มันจะเข้าเรื่องอะไร
ก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันก็หลังจากเกิดเทรนด์จักรยานขึ้นมากมายใช่ไหมฮะ
แต่ อ่า
มันก็เริ่มมาเกิดเรื่องราวข่าวคราวที่แบบว่าเออทำให้คนหันมาสนใจอีกครั้งหนึ่งเพราะอุบัติเหตุมันเกิดซ้อนกัน
อุบัติเหตุ อืม
หลายๆครั้ง
แต่จริงๆพออ่านเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับ ทั้งนักปั่นชาวไทยทั้งนักปั่นชาวชิลีใช่ไหมฮะชิลี
อืม
แล้วก็พอมาอ่านแบบในกระทู้ในออนไลน์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีหลายคนที่มองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วจักรยานเนี่ยไม่สมควรจะอยู่บน
อืมอืม
ถนนถนนมันสร้างมาให้รถวิ่งมันไม่ใช่ให้จักรยานมาวิ่งการที่มีคนพูดนะไม่ใช่ผมพูดนะผมขี่จักรยาน
อืม
<laughs> คือ
อืม
มีคนพูดว่าการที่เอาแบบจักรยานมาปั่นบนถนนแล้วแบบ จะตายก็ควรจะเป็นแบบ ความรับผิดชอบของตัวเองที่มายอมมาเสี่ยงแบบเนี้ยก็มีคนพูดแบบนี้เหมือนกันครับเลยจะมาถามพี่ๆว่าคิดยังไงอะไรครับ
อื ม อืม อยู่ยังไงถนนไหน
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็ก็แล้วแต่ว่าเราอยากเป็น เมืองที่จักรยานสามารถขี่บนถนนได้ไหมปั่นบนถนนได้ไหม
อืม ครับ
ถ้าเราอยากเป็นเมืองที่มันปั่นไม่ได้ก็ออกกฎหมายมาสิว่าห้ามปั่นจักรยานบนถนน
อืม
ก็ห้ามมีไอ้สิ่งที่เรียกว่าจักรยานมาเกะกะกีดขวางขอให้ถนนเป็นพื้นที่ของรถยนต์เนี่ยออกเป็นกฎหมายมาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างในอเมริกามันก็มีเมืองบางเมืองที่อยู่แถวๆใจกลางประเทศอะซึ่งซึ่งก็ออกกฎหมายแบบนี้เหมือนกันว่าไม่ให้จักรยานผ่านเข้าเมือง
ครับ อืม อืม ไม่ให้ปั่นจักรยาน เอ้ยเหตุผลที่เขาไม่ให้ปั่นจักรยานเพราะอะไรฮะ
ก็คงประมาณนี้แหละเพราะว่า
เพราะว่าความปลอดภัย
เพราะว่าเมืองในอเมริกามันก็เป็นมันก็เป็น car culture เป็นวัฒนธรรมรถยนต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
จักรยานเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับปรสิตเนาะที่แบบว่า
อืม
มาก็ต้อง
แมงหวี่แมงวันอืม
เออขี่เขี่ยเขี่ยทิ้งไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่า
อืม
ก็ทุกคนก็ควรจะใช้รถยนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเป็นสังคมแบบนั้นก็ก็ทำก็ทำก็ไม่ได้ว่า
ครับ
อืม
อะไร
พี่หนุ่มก็จะไม่มาออกมาขี่อีกแล้ว
ก็ไม่ขี่ก็เดี๋ยวจะซื้อรถยนต์ที่มัน
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ๆใช้ปล่อยมลพิษเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็น
อืม
อืม
สิทธิ์ที่เราจะทำได้ปะ
อืม
เออ
อืม
อืม
แต่มันก็มีคนที่เขาไม่มีตังค์ซื้อรถยนต์แบบพี่หนุ่มอะครับ
ก็ทุกข์ทรมานกันไปก็ในเมื่อสังคมมันมีทางเลือกให้เราแค่นี้ก็ก็ทุกข์ทรมานไปก็ไม่เห็นเป็นไร
อืม ก็ไปขึ้นรถเมล์
ก็ต้องก็ต้องทำงานหาเงินพยายามที่จะซื้อรถให้ได้คือจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
รถเมล์เวลาพูดถึงคำว่ารถเมล์เนี่ย คือทุกวันนี้เวลาที่เราเรียกร้องเรื่องของ bike lane เนี่ยพี่ก็รู้จะรู้สึกโดยส่วนตัวอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วไอ้อันที่มันควรจะเป็นพื้นฐานมาก่อน
อืม
bike lane เนี่ยมันคือ bus lane ป่ะ
ใช่ใช่
ครับ
แล้ว bus lane ที่ควรจะเป็นเนี่ยไม่ใช่ bus lane แบบที่เราเคยมี
ครับ
คือเป็นถนนแล้วก็มีรถเมล์แล่นไปในทิศทางเดียวกับรถยนต์แล้วก็รถยนต์ก็เข้ามาแทรกอยู่ข้างใน
อืม
อืม
อะไรเงี้ยหรือบี
อืม
อาร์ ที ที่มีคนก็ด่าว่าเอาพื้นที่ไปอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วมันมี concept มีแนวคิดเรื่อง contra flow คือ รถเมล์เนี่ยแล่นสวน
อื
สวนทางกับ
ม
แล่นสวนเพื่ออะไรฮะ
รถ อื่นๆ ก็เพื่อว่าถ้ารถคันอื่นเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้
โอ
อ๋อ
มันต้องชนรถเมล์
้
แต่แต่ว่าไอ้เลน
เพื่อสงวนให้เป็นพื้นที่สำหรับรถเมล์จริง
เพื่อที่เลนนี้เนี่ยมันจะเป็นเลนที่เป็นเอกสิทธิ์สำหรับยานพาหนะที่ขนคนได้มากที่สุดแล้ว
อืม
ครับ
ก็ควรจะไปถึงเร็วที่สุดส่วนรถยนต์อ่ะ
อืม
ก็ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่ามันหนึ่งคนอยู่ในรถหนึ่งคันหรืออะไรเงี้ยหรือสองคนสามคนสี่คนมัน
อืม
ปริมาณมันน้อยกว่าฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญก็คือปริมาณคนที่เยอะกว่าในรถเมล์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับว่าสังคมไทยของเราเนี่ยอยากเลือกเป็นแบบไหนก็เป็นกันไปเลยครับก็ไม่ผมไม่มี
อืม
จริงๆพอฟังเรื่อง
ปัญหา
bike lane แล้วเนี่ยก็เคยคุยกับพี่หนุ่มครับว่าจริงๆ bike lane เนี่ยอาจจะส่งผลเสียสำหรับ bike lane ที่อยู่ในเมืองไทยนะอาจจะส่งผลเสียต่อการขี่จักรยานมากกว่า ผลดีใช่ไหมครับ
ปัญหาก็คือว่าเราเข้าใจ เราเราเห็นปัญหาครบถ้วนหรือเปล่าแบบคือแค่เรียกร้องทำ bike lane เฉยๆเนี่ยมัน
อืม
คือคำว่า bike lane เนี่ยมันก็มีความซับซ้อนของมันหลายแบบไง
อืม
ครับ
เราจะทำแบบไหน
อืม
เมืองของเราเป็นแบบไหนทำให้มันครอบคลุมแค่ไหนหรือว่า
อืม
หรือว่ามี bike lane แล้วมีพื้นที่ที่เป็น share space ด้วยไหมหรือ
อืม
bike lane ที่ต้องเกาะกับถนนตลอดเวลาหรือเปล่าหรือ bike lane ที่ขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทบางส่วนคือฟุตบาทต้องกว้างมากพอที่จะ ให้มีคนที่เดินเท้าเนี่ยเป็นคนที่มีสิทธิ์อันดับหนึ่ง
ครับ
จักรยานอันดับสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
หรือว่า bike lane ที่ไม่เกาะเกี่ยวกับอะไรเลยเป็นทางด่วนจักรยานที่เชื่อมกับรถในบางส่วนแต่ว่า ออกไปเป็นทางของตัวเองเลยหรืออะไรเงี้ยคือแต่ละที่มันก็มีมีวิธีคิดในเรื่องของ
อืม
bike lane ที่มันไม่เหมือนกันแล้วก็คิดให้มันเหมาะสมกับเมืองของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าอย่างอย่างเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า รถเมล์อย่างเงี้ยสะพานลอยอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ มันเห็นว่าเราไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเรื่องเอ่อเรื่องพื้นฐานสำหรับคนทั่วไปที่เป็น
อืม
อืม
คน คนที่มีความจนเมืองอะเราไม่สนใจคนที่มีความจนเมืองเท่าไหร่
อืม ใช่ใช่ใช่
เราเราไม่สนใจพิกัดล่างข้างล่างสุดไม่ไม่พยายามทำให้มันดี
ครับ
อย่างสมมุติรถเมล์ในในนิวยอร์กอะผมก็เคยนั่งทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า มีคนที่พิการแล้วก็นั่งรถเข็นมาครับแล้วผมก็รู้สึกเอ๊ะเขาจะขึ้นรถเมล์ยังไงวะอะไรเงี้ย
จะขึ้นยังไง
อืม
เออรถเมล์เนี่ยที่ที่ที่มาจอดปุ๊บใช่ป่ะรถเมล์มันเอียงเงี้ยครับเอียงใช่ไหม
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเอียงไม่พอนะประตูเปิด แล้วไอ้ตรงฐานข้างล่างที่ปกติเราต้องเดินขึ้นมาใช่ป่ะ
อืม
มันมันลดลงไปแล้วกลายเป็น
อ่า ต้องมีเสียงด้วยใช่ไหมฮะ
ยื่นออกไป อันนั้นมันเสียงประตูรถ
อืม
ก็คือเป็นทางลาดให้
เป็นไฮดรอลิก
แต่นี้มันเป็นทางลาดเออแล้วเขาก็สามารถขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
สามารถ
อืม
ครับ
ครับแบบสะดวกเลยเพราะว่ามันไม่ได้ลาดชันด้วยนะก็คือก็คิดมาแล้วคิด
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็อยากเป็นสังคมที่ดูแลคน ทุกแบบ
อืม
แบบนั้นไงแต่ว่าก็แล้วแต่เราเราอยากเป็นแบบไหน
แต่ไอไอ สังคมแบบนั้นมันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับจากการที่คน คนเนี่ยเขาเรียกร้องกันหรือมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติหรือมันยังไงครับ
คือ สังคมแบบที่แบบนั้นที่มันมีการดีไซน์สิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่า inclusive design inclusive แปลว่านับรวมคนมันทุกแบบเนี่ยให้มันอยู่ในสมการของการทำ
อื ม
ครับ
ออกแบบอะไรต่างๆนานาเนี่ยใช่ไหมครับ คำว่า inclusive design เนี่ย ถ้าไปดูคุณสมบัติแรกของมันเลยนะก็คือมันต้อง equitable คือ
แปลด้วยครับ
คือ เท่าเทียม
อ๋อครับผม
ทำให้เห็นเห็นความเสมอภาคของผู้คนน่ะ
อืม
อืม
ก็คือเราก็เห็นว่าอ่ะคนแก่
อืม
ก็เท่ากับเราเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลคนแก่
อ่า อ่า
คนจนก็เท่ากับเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลให้เขา
อืม
ให้เขา สามารถใช้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้คนพิการก็ต้องเท่ากับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมืองไทยไอ้การที่มีสะพานลอยขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วคนแก่ก็ข้ามไม่ไหวคน
อ่า อ่า
คนพิการก็ขึ้นไม่ได้
คนพิการขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าแต่รถยนต์วิ่งเอาวิ่งเอา
อันเนี้ยรถยนต์อยู่ข้างล่างไม่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์นะอันนี้ยังไม่ว่าไม่ได้ว่ารถยนต์จริงๆเป็นคนที่ชอบขับรถมากนะครับถามทีปกรณ์เลยว่าชอบขับรถแล้วก็
อืม อืม
ครับ
ขับรถดีขนาดไหนใช่ไหม
ครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้เงี้ยไอ้หลักฐานอย่างเช่นสะพานลอยอย่างเงี้ยหรือหรือรถเมล์เนี่ยมันทำให้เห็นว่า สังคมของเราอ่ะมันไม่สนใจคนบางกลุ่มคือมัน
อืมอืม
มันไม่เป็น inclusive ไม่ include คนทั้งหมดแต่มัน exclude คือกันคนบางส่วนทิ้งไปซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คือ คนจนเมืองอ่ะคนที่ไม่มีไม่ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่า
อืม
อ๋อคนที่มันเดินเดินข้ามสะพานลอยหรือว่าคนที่ใช้รถเมล์อะไรพวกนี้เป็นสภาวะชั่วคราวไง
อืมอืม
คือถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถ ตะเกียกตะกายมีฐานะทางเศรษฐกิจดีขึ้นก็ต้องซื้อรถอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะฉะนั้นมันก็
อื ม
ในเมื่อมันเป็นสภาวะชั่วคราวไม่ต้องดูแลมันมากมันไม่มี
ครับ
ซี อี โอ บริษัทไหนหรอกที่มาเดินถนนหรือว่ามาข้ามสะพานลอยเพราะทุกคนก็นั่งอยู่ในรถ ใหญ่ๆทั้งนั้นมีคนขับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเงินเนี่ยไปทุ่มให้กับให้กับถนนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งนี้จริงๆแล้วสมมุติว่าถ้าถ้าคิดถึงเรื่อง การทำทางเท้าหรือทำ bike lane หรือทำอะไรต่างๆนานาสำหรับรถเมล์หรือเอาเงินมาทุ่มให้รถเมล์เนี่ย
อืม อืม
ถูกกว่าเอาเงินไปสร้างทางด่วนหรือว่าสร้างถนนให้มันรองรับรถเยอะๆอีก
อืม
สังคมที่เป็น inclusive design มันจะสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็ต้องเริ่มจากความรู้สึกถึงเรื่องของความเท่าเทียมครับ ก็คือมันต้องทำลาย มาอาจจะไม่ถึงขั้นทำลายทั้งหมดแต่ว่ามันก็ต้องเป็นสังคมที่ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันมีมันมีลำดับชั้นทางสังคมมากนัก
อืม
คือพูดพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ต้องเป็นประชาธิปไตย ก่อนประชาธิปไตยที่อยู่ในใจของเราอะคือเห็นคนอื่นเป็นคนเหมือนกับเรา
อืม ครับ
แต่พอพี่หนุ่มพูดถึง bus lane เนี้ย
มันง่ายมากเลย
มันก็ทำให้คิดว่าจริงๆไอ้ที่มีอยู่มันก็ไม่ไม่ไม่เป็น bus lane แบบจริงๆนะครับแล้วก็จะให้เป็น bus lane ในแบบที่พี่หนุ่มบอก ก็ดูเหมือนไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยอะไรเงี้ยผมมันก็ทำให้คิดต่อว่าจริงๆมันก็มี คนที่ใช้ฟุตบาทใช้พื้นที่ถนนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะอย่าง
อืม
หาบเร่แผงลอยทั้งหลายหรือว่าพวกรถเข็นที่ขายอาหารอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ก็ยังถกกันอยู่ว่าเออจะจัดการกันยังไงแบ่งพื้นที่กันยังไงครับแต่ว่าเราก็ไม่เคยได้ยินว่า คนพวกนี้เขาควรจะมีพื้นที่ของเขาควรจะมีเลนของเขา
พื้นที่
ใช่ก็แต่ว่าจักรยานเนี่ยเสียงดังไง
ใช่
กลุ่มที่เสียงดังของจักรยานเนี่ยก็ไม่ใช่กลุ่มจักรยานแบบแม่บ้านอะไรอย่างนี้นะที่แบบ
อืม
รปภอะไรเงี้ยคนที่เสียงดังก็ ก็เป็นก็เป็นคนมีตังค์มีเป็นคนคนคนชนชั้นกลางอะไรเงี้ยครับที่
ครับ
ที่อาจจะ ปั่นจักรยานเป็นกลุ่มปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายปั่นจักรยานเป็นการสันทนาการอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมี
แต่เอาให้ทั้งหมด
มันจะมีกลุ่มที่ปั่นจักรยานเพื่อเพื่อเดินทาง
ครับ
ในเมืองอะไรเงี้ยมันก็ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่ว่า
อืม
คนจนเท่านั้นนะก็กลุ่มเดินทางจริงๆก็ก็คนที่จักรยาน
อืม
อืม
แพงๆก็มีแต่ว่า คนเหล่านี้มันมันเหมือนเสียงมันน้อยเสียงมันดังน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าถ้าหากว่าจะมี
อืมอืม
bike lane หรือเลนอะไรสำหรับอะไรเงี้ยมันอันดับแรกมันน่าจะเป็น เลนสำหรับป้าที่เข็นเข็นรถอะ
อืม
ครับ
อืม
เข็นรถไปขายส้มตำให้ ให้พนักงานออฟฟิศบนตึก
อืม
ที่ต้องลงมากินตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยอืมอะไรอย่างนั้นอะ
ใช่ ซึ่งถ้ามีอย่างนั้นจะเท่มากเลยนะครับจะเป็นเมืองที่เท่มากเลย
คือ เราเป็นวัฒนธรรมตลาดป่ะเราชอบเดินตลาดอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
เราก็น่าจะมีในทุกถนนหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีจริงๆมันมีอยู่แล้วล่ะมันมีเวิ้งมันมีมันมีการเอาเอาของมาตั้งขายบนฟุตบาทแต่ว่าถ้ามันมีเป็นเวิ้ง
อืม
อยู่เยอะๆอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีสวนสาธารณะในแบบฝรั่งมีก็ได้เพราะเราไม่เราอาจจะไม่
อืม
เราไม่อินอืม
ไม่ถูกจริตกับเราอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงมันก็น่าคิดนะครับอย่างอย่างกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีการเถียงกันเรื่องจักรยานเรื่องเลนจักรยานอะไรเงี้ยแต่ดูเหมือนคนที่เสียงดังก็จะเป็นคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสังคมอะไรเงี้ยใกล้เคียงกัน
ครับ แต่พอบอกว่ามาพอบอกว่ามาเถียงกันบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่ไหมฮะ
เรียกว่าอะไรล่ะ
อ่า
ก็จำกัดวงคนเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งไปละ เออ
อืม
ใช่ไหมครับทีนี้พื้นที่อื่นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงละ
อืม
สื่อก็จะให้ความสำคัญกับเนี่ยเสียงที่มันดังจากอินเทอร์เน็ตในทุกวันนี้เงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าแล้วมันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่า แทบจะไม่ได้คิดว่า เขาเรียกร้องได้หรือแบบลืมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาจะเรียกร้องได้อะ
ใช่ใช่คนเหล่านั้นก็ไม่เคยมีซึ่งก็เป็นคนที่ไม่เคยมีเสียงในเรื่องอะไรอยู่แล้วไง
อืม
อ่า
เรื่องแม้กระทั่งเรื่องเนี้ยที่เขาก็จริงๆ สมมุติว่าเป็นแม่บ้านคนหนึ่งที่ ปั่นจักรยานจริงๆมีมีพี่ที่รู้จักเขามีแม่บ้านแม่บ้านที่ปั่นจักรยานมาทำงานที่บ้าน
อืม
ครับ
เขาเงี้ย แล้วรถเมล์ก็ชนแม่บ้านคนนั้นก็ตาย
อืม อืม
ก็ไม่เห็นมีข่าวไม่เห็นมีใครสนใจ
อืม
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 ก็เป็นแม่บ้านที่ถูกรถเมล์ชนตายเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคนเหล่านี้ก็วันหนึ่งก็ ก็ฉันก็ขี่ของฉันอยู่แล้วปั่นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นทางเลือกที่มันถูก
อืม
ไม่ต้องซื้อมอเตอร์ไซค์จ่ายค่าเติมน้ำมันค่า
อืม
ครับ
ดูแลรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้ววันหนึ่งก็หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็จะมีการควบคุมประหลาดๆเช่น อยู่ต้องมีกระดิ่งที่
อืม
ได้ยิน
ได้ยิน
อืม
ถึงสามสิบเมตรต้องมีไฟหน้าไฟท้ายแล้วรู้ไหมว่าไฟมันแพงแค่ไหนอะ ไฟมันแพงนะ
อืม
เป็นหลักพัน
เออไฟที่จะสว่างได้ขนาดนั้นอะไฟข้างหน้านี่คือเป็นไฟที่จะต้องส่อง
อืม จริงๆมันก็เป็นการจำกัดวงคน
ได้อะไรเงี้ย
จำกัดคุณสมบัติในการขี่จักรยานเข้าไปอีก
คือคุณจะดูแลคนที่ขี่คือเนื่องจากว่าคนที่ขี่แค่นี้ที่เสียงดังอะคือ
อืม
สมมติจักรยานมันมีคนขี่อยู่เท่านี้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ตรงเนี้ยที่เสียงดังอะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราก็ เออแล้วก็ควบสร้างมาตรการอะไรบางอย่างมาเพื่อมามาดูแลควบคุมหรือว่า
อืม
อืม
เออ มันเรียกว่าคนกลุ่มนี้แต่ไอ้มาตรการนะมันมันกินไปทั้งหมด
ใช่
ซึ่งอันนี้จะเรียกว่า
อืม
inclusive design ก็ได้นะครับ คือรวมมันหมดเลยทุกคนต้องติดกระดิ่งให้หมดอะไรอย่างนี้
<laughs> อ่า อืม
อันนี้ก็เป็น inclusive design แบบไทยๆแบบไทยๆ
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
ซึ่งจริงเรื่องจักรยานมันก็สะท้อนให้เราเห็นว่า ดูเหมือนว่าคล้ายๆว่าสังคมเนี้ยจริงๆแล้วเสียงของคนแต่ละกลุ่ม มันดังไม่เท่ากัน
มันเป็นเรื่องซับซ้อนครับ มันซับซ้อนมากครับเรื่องจักรยานคือ คือเลิกที่จะมาเถียงกันเรื่อง นี้เหอะขี่บนถนนไม่ขี่บนถนนอะไรเงี้ยมองให้มันเห็นว่าปัญหามันใหญ่กว่านั้นตั้งเยอะ
สรุปว่าสมมติตอนนี้เรา จะทำอะไรได้บ้าง ถ้าในระดับปัจเจกก็คือ ก็ต้องรองรับ
ก็อยากทำอะไรก็ทำ
อืม
ถ้าอยากจะปั่นบนถนนก็ยืนยันที่จะปั่นบนถนนต่อไป
ครับ
ถ้าคนที่รังเกียจการปั่นจักรยานบนถนนก็รณรงค์ของตัวเองสิว่าห้ามปั่นเออเอากฎหมายมา
ไม่ให้ปั่น
อืม
เลยอะไรเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำเอาให้เสียงเนี่ยมันมา มันมาต่อสู้ต่อรองกันแล้วจะได้เห็นว่าสำนึกของสังคมไทยสังคมกรุงเทพเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
อืม
แล้วเวลาจะออกกฎเกณฑ์อะไรมาก็ก็ทำก็ทำให้มัน
จะได้ทำตามสำนึกนั้น
ทำให้มันซับซ้อนด้วยทำคือจริงๆแล้วมันมันซับซ้อนปัญหามันซับซ้อนคือ ถ้าเราปล่อยให้ทุกคนได้ได้พูดอะ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันต้องทุกคนจริงๆนะเช่นแบบว่าคนที่ไม่เคยมีเสียงก็ต้องให้
ครับ อืม
อืม
เสียงเขาดังมาด้วยนะ
อืม
อืม
แล้วเอามาดูกันว่าทั้งหมดนี่มันแค่ไหนแล้วคุณก็จะออกกฎเกณฑ์อะไรมาเนี่ยก็ไม่ใช่สักแต่ว่าใช้สำนึกอำนาจนิยมในหัวที่มันฝังมาตั้งแต่สองสี่ก่อนสองสี่เจ็ดห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจนถึงบัดนี้นะมันก็ยังไม่คลายไปเลยเนี่ยแล้วใช้อำนาจนิยมสำนึกแบบนี้เนี่ยมาออกกฎอ๋อเห็นมันเป็นอย่างนี้เหรอเพราะฉะนั้นฉันเป็น
อืม ครับ
อืม
ครูไหวใจร้ายเจ้าระเบียบก็เอาไม้บรรทัดอันเดียวเนี่ยไปวัดมันทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนต้องทำ
อืม
อืม
แบบนี้ทั้งหมดเพราะคิดว่าฉันหวังดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยไอ้แบบนี้มันก็เป็นสังคมที่ ก็อยู่ไม่รู้เราก็อยู่ในสังคมแบบเนี้ยก็อยู่ไปเถอะ
อืม
ครับ
ครับ แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับ ที่ทำให้ทุกคนที่ใช้ถนนอยู่ด้วยกันเนี่ย เริ่มที่จะเห็นว่าเฮ้ยถนนก็เป็นของเราเหมือนกัน
ก็บางทีก็อาจต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่
ครับก็ถ้ามีมาตรานี้ก็ผมก็จะไปเตะบอลครับ
ครับ โอเค
เตะเราก็มีความสุขกับการ สุขเล็กๆในชีวิตของเราไปนะครับ
เราจะจบแล้วเหรออย่าเพิ่งจบเลย
ผมว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เพราะว่า
ไม่ปั่นปั่นจักรยานด้วยไม่ใช่เหรอเล่าถึงจักรยานให้ฟังหน่อยดิ
เราก็ไล่ตั้งแต่ เรา ไม่มีเล่าตอนหน้า
เล่าหน่อย
เราก็เล่าตั้งแต่การกำเนิดจักรยานนะครับ มาจนถึงจุดจบของจักรยานแล้วนะครับ ไม่ใช่จุดจบนะครับก็
จุดจบ
ต้องต่อรองต่อสู้กันต่อไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับ
ครับกล่าวปิดอย่างรวดเร็วเพื่อจะไปเตะบอล ครับ
ครับผม
ไม่ได้รักจักรยานครับมันรักการเตะบอลมากกว่าแล้วเนี่ยมันจะขับรถไปเตะบอลมันขับเร็วด้วยครับ
อะไร ผมก็เคยปั่นจักรยานอยู่ช่วงนึง แต่ผมก็ยัง
มันปั่นจักรยานนะครับมันปั่นขึ้นสะพานลอยมุดลงอุโมงค์ที่รถเขาไม่มีทางจักรยานให้ด้วย
ผมก็ไม่ทราบนะครับ ครับ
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 โอเคครับ
จริงเหรอจริงจริงเหรอ
บอกไม่ไม่ทราบตอนตอนแรกก็ไม่ได้จะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับ ขอบคุณแชมป์นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พูดเร็วเชียว